ที่ประตูด้านหน้าทางเข้าหลักของมุกกลางอาคารไปรษณีย์กลาง เป็นงานประติมากรรมประตูเหล็กหล่อโลหะสามคู่ ลายเหล็กโปร่งประดับครุฑยุดแตรงอน ผลงานของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีและลูกศิษย์แผนกช่างประณีตศิลปกรรมจำนวน สิบสาม คน เมื่อเข้ามาภายในโถงอาคารไปรษณีย์กลาง ยังมีชิ้นงานประติมากรรมนูนต่ำขนาดใหญ่ประมาณ สอง เมตร ปั้นหล่อด้วยซีเมนต์เป็นรูปไปรษณียากรในสมัยรัชกาลที่ ห้า ถึงสมัยรัชกาลที่ แปด จำนวน แปด ดวง เป็นผลงานแผนกช่างประณีตศิลปกรรม ภายใต้การกำกับดูแลของศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเช่นกัน ประติมากรรมทุกชิ้นได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี อยู่คู่กับอาคารไปรษณีย์กลางบางรัก ตราบกระทั่งทุกวันนี้ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย